คุยกันก่อนเด้ มึงไปอ่านที่ไหนมา 8,000 ชิ้น อีควาย 8,000 ชิ้น ทองหนึ่งสลึงเท่าไหร่วะเนี่ย 1,600 ชิ้นเหรอ
คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ
แจกเฮียอะไรนักหนาเนี่ย ทองนะ เอาไป 1,600 ชิ้น ไปแถวๆนี้
เอว26 อก 35หน้าผาก
ทองคำ400 บาท ทองคำ400 บาท
1,600 ชิ้น
น้องมันแชร์กี่แชร์แล้ววะ ของแจกเยอะจนฉันงงอย่าว่ามึงงงกูก็งง อย่าว่ามึงงงกูก็งงกูงงกว่ามึงอีก ต่อไป มอไซค์มา300คัน มอไซค์300คัน มอไซค์ไม่เอาลูกเอาบอกงี้แหละมอไซค์ซูซูกิ300คัน มอเตอร์ไซค์ซูซูกิ300คันคันละ40,000แจกแต่ฉันบอกเธอก่อนนะอีเพื่อนเธอไปเสียภาษีเองนะเวลาเธอได้อะ เธอต้องเสียภาษีโอนเองนะ ถ้าเธอได้เธอไปเสียภาษีโอนเองมอเตอร์ไซค์นะ300คัน มอเตอร์ไซค์300คันทองคำ 1,000 ทองคำเนี่ย400บาทถูกไหม ทองคำ400บาท 1,600 รางวัล แล้วก็ iPhone 13 Pro Max 128 กิก150 เครื่อง ไอ้แป้งมึงเป็นเงินเท่าไหร่แล้วกูงงหมดแล้วอีห่าลมจะจับมึงจะแจกที่อะไรกันเยอะกันแยะไม่ต้องแจกเราก็ขายได้มึงทำทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ มอเตอร์ไซค์40,000กี่คันนะ300คันโคตรเยอะเลยคนอื่นเขาแจกกันคัน2คันเอง มอเตอร์ไซค์12 ล้าน มอเตอร์ไซค์12 ล้าน iPhone กี่ล้าน iPhone 43,000 คูณ150 เครื่อง6 ล้าน 4แล้วก็บวก18 ล้านใช่ไหม12 ล้าน12มุนหัวหมดแล้ว
ทองคำ12 ล้าน 8
18 ล้านทองคำอีก12 ล้าน8แสน ทองคำอีก400 บาทใช่ไหม12 ล้าน8แสน31 ล้านถึงว่ะ47ทองคำ รถ ฟอร์จูเนอร์ 10 คัน รถ ฟอร์จูเนอร์ ตัวพิเศษสีแดงเกียร์ออโต้ ตัวท็อป คันละ1.3 ล้าน นี่กูให้มึงเลยรถฟอร์จูเนอร์10 คันกูก็งงหมดแล้ว
1,350,000
1,350,000 10 คันเป็นกี่ล้านเป็นกี่ล้าน
13,500,000
เป็น13,500,000ฟอร์จูเนอร์นะ ฟอร์จูเนอร์10 คัน ฟอร์จูเนอร์10 คัน มอไซค์300 คันไอโฟน150 เครื่อง ทอง400 บาท กุญแจฟอร์จูเนอร์นี่10 คันสีแดงสด กุญแจรถนี่